สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวปิดท้ายช่วงนี้เนี่ยนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมทำบุญบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า 71 ปีกันที่วัดท้ายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าหลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะคะ ซึ่งอุโบสถหลังนั้นเนี่ยนะคะ ก็มีการชำรุดเสียหายมากมายน้ำท่วมนะคะทำให้ทางวัดเนี่ยไม่สามารถทำกิจของสงฆ์ได้ค่ะ ใครที่ไม่สะดวกในการร่วมไปทำบุญนะคะ ก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าไปได้เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดให้นะคะ หรือว่าใครจะสะดวกที่จะเดินทางไปด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถไปได้นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าไม่มีรายละเอียดของวัดเก่าหลวงพ่อเงินกันมาฝากค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมมาร่วมบุญครั้งใหญ่ร่วมกันบูรณะอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรซึ่งอุโบสถหลังเก่านี้มีอายุเก่าแก่กว่า 71 ปีแล้วค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ได้มาที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรก็เพื่อที่จะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบในการที่ทางวัดท้ายน้ำของเราจะได้มีการสร้างอุโบสถหลังใหม่เพื่อให้พี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างโบสถ์กันในครั้งนี้โบสถ์หลังนี้ได้ทำการก่อสร้างมาประมาณ 2495 โดยการนำในการก่อสร้างก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิจิตรวุฒิกรหรือหลวงพ่อน้อมฐานุตโรซึ่งได้เป็นเจ้าวาดในขณะนั้น ในการก่อสร้างในสมัยนั้นถาวรวัตถุต่างๆหรือวัสดุต่างๆไม่ค่อยจะพร้อมในการขนส่งมาลำบากต้องมาทางน้ำจึงทำให้โบสถ์หลังนี้ทรุดโทรมลงไปเยอะมากมายเพราะว่าในการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2495 มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 71 ปีในบริเวณสถานที่นี้เป็นสถานที่น้ำท่วมทุกปีในสมัยก่อนต่อมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ถมดินขึ้นมาเรื่อยอยากจะให้มันพ้นน้ำแต่ก็ไม่พ้นเพราะว่าน้ำนั้นมามากเกินที่จะเยียวยาก็คือการที่จะก่อสร้างใหม่ก็จึงปล่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 71 ปีแล้วเพราะฉะนั้นอาตมาในฐานะเป็นเจ้าวาดวัดท้ายน้ำก็ได้เห็นว่าในการดำเนินการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในการร่วมสร้างอุโบสถหลังนี้ให้แล้วเสร็จว่าจะดำเนินการในปี 2566 นี้เป็นต้นไปอาตมาและคณะกรรมการทุกคนทุกท่านเห็นสมควรที่จะได้ริเริ่มได้ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ให้แล้วเสร็จด้วยศรัทธาของพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อท่านมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนาในการสร้างอุโบสถหลังนี้ก็แจ้งความจำนงมาตามที่อาตมาได้กล่าวมาแล้วก็ขอเจริญพร
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันลุงวิการอมรมุยสิทธิ์ค่ะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ำมาเนิ่นนานแล้วค่ะ ซึ่งโบสถ์หลังนี้สร้างมายาวนานมากแล้วค่ะ เก่ามากมันจะชำรุด ซึ่งจะทำจิตของสงฆ์ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ก็ขอเชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญที่จะวางรากฐานสร้างโบสถ์ของวัดท้ายน้ำอีกหลังหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็จะได้มากราบไหว้หลวงพ่อเงิน องค์ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือของเราด้วยค่ะ ที่วัดท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ
วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขอเชิญคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญร่วมพิธีลงเสาเอกเพื่อบูรณะอุโบสถหลังเก่าที่มีอายุเก่าแก่กว่า 71 ปีในวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ตั้งแต่เวลา 10:39 น.เป็นต้นไปท่านใดได้มาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพเสาอุโบสถวัดท้ายน้ำจะได้รับพระบูชาหลวงพ่อเงินรุ่น 100 ปี 1 องค์สอบถามรายละเอียดวัดท้ายน้ำได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0817853915 0871952914 ค่ะ